สวัสดีครับ ผมสิรวิชญ์ น้อยผานะครับ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สามสองเจ็ด นะครับ เอ่อแลบที่ สี่ นะครับ checkpoint ก็นี่ก็จะเป็นส่วนของโค้ดนะครับ ซึ่งมี test bench ที่อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็โค้ดของวงจรการนับเข้าจังหวะนะครับ เมื่อรันออกมาก็จะได้ output ตามเลขประมาณนี้ครับ ซึ่งก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม สอง เจ็ด แล้วก็รันวนไปเรื่อยๆนะครับ ตามแลบที่ สาม checkpoint ที่ สอง ของผมนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ wave นะครับ ก็หน้าตาก็จะมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ตามเลขของผมเลยครับ แต่ก็จะเป็นเลขฐาน สอง แทนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับ output พอดีครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ